สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูทรายอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนกันค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะ เราเรียนการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนไป นักเรียนจำได้ไหมคะว่าทำยังไง อ่า เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ สิบห้าคูณกับเศษสามส่วนห้าค่ะ ทำยังไงล่ะคะ อ่า เราก็ต้องเอาอะไรคะ เอาจำนวนนับไปคูณตัวไหนได้เลยคะ ตัวเศษถูกไหมคะ สิบห้าคูณสาม และตัวส่วนเหมือนเดิม เห็นไหมคะ อ่า จากนั้นหาผลคูณค่ะ สิบห้าคูณสามได้สี่สิบห้า เป็นตัวเศษนะคะ ตัวส่วนเหมือนเดิมคือห้า จากนั้นดูซิว่า เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง เป็นเศษเกินไหม ลองดูค่ะ ยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำถูกไหมคะ เพราะว่าห้าสามารถหาร สี่สิบห้า และห้าได้ อ่า สี่สิบห้า หารห้าจะได้เก้า ห้า หารห้าจะได้หนึ่ง จะได้คำตอบเป็นเศษเก้าส่วนหนึ่ง ซึ่งเศษเก้าส่วนหนึ่งก็สามารถเขียนได้เป็นเก้านั่นเอง ซึ่งคำตอบสุดท้ายก็คือเก้านั่นเองค่ะ อ่า จำได้ไหมคะ นี่คือการคูณกันระหว่างจำนวนนับกับเศษส่วน หลักการก็คือเราเอาจำนวนนับไปคูณตัวเศษได้เลย และตัวส่วนเหมือนเดิม อ่า นักเรียนพอจะจำได้ไหมคะ ต่อไปค่ะ วันนี้ค่ะ เราจะมาเริ่มการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนกันค่ะ ทำยังไง มาดูกันค่ะ การคูณเศษส่วนกับเศษส่วนนะคะ ทำได้โดยนำตัวเศษนะคะ ฟังดีนะ นำตัวเศษคูณกับตัวเศษ และนำตัวส่วนคูณกับตัวส่วน อ่า เศษคูณกับเศษ ส่วนคูณกับส่วนนะคะ อ่า เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่ง ให้หาผลคูณของเศษห้าส่วนแปด คูณเศษเก้าส่วนสี่ อ่า เมื่อกี้เรารู้มาแล้วนะคะว่าหลักการคือตัวเศษคูณตัวเศษ ตัวส่วนคูณตัวส่วน อ่า เรามาดูกันค่ะ คือยังไง ก็คือ อ่า เศษคูณเศษ ตัวเศษคืออะไรคะ ห้ากับเก้าถูกไหม ก็เอาห้าคูณเก้า เขียนเครื่องหมายเศษส่วนยาวเลยนะคะ และตัวส่วนก็คืออะไรคะ แปดคูณกับสี่นั่นเอง เห็นไหมคะ ตัวเศษคูณตัวเศษ ตัวส่วนคูณตัวส่วน ทีนี้ก็หาผลคูณเลยค่ะ ห้าคูณเก้าได้สี่สิบห้า แปดคูณสี่ได้สามสิบสอง อ่า เช็คก่อนค่ะ เป็นคำตอบสุดท้ายได้หรือยัง เป็นเศษส่วนอย่างต่ำไหม หรือต้องทำเป็นจำนวนคละ อ่าต้องทำเป็นจำนวนคละถูกไหมคะ เพราะว่ามันเป็นเศษเกินอยู่อ่าสามสิบสองคูณหนึ่งได้สามสิบสองบวกอีกสิบสามเป็นสี่สิบห้าได้เป็นหนึ่งเศษสิบสามส่วนสามสิบสองนั่นเองนะคะอ่านี่คือคำตอบ ง่ายไหมคะ กรณีคูณกันระหว่างเศษส่วนกับเศษส่วนก็คือเอาตัวเศษคูณตัวเศษ ตัวส่วนคูณตัวส่วนจบถูกไหมคะ ง่ายไหมคะอ่าดูข้อที่สองกันค่ะ หาผลคูณของเศษแปดส่วนสิบห้าคูณเศษห้าส่วนสองค่ะอ่าวิธีทำนะคะ ตั้งโจทย์ไว้ก่อน เท่ากับอะไรคะ ตัวเศษคูณตัวเศษอ่า ตัวส่วนก็คูณตัวส่วนแปดคูณห้าได้เป็นสี่สิบ สิบห้าคูณสองเป็นสามสิบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังคะ ยังถูกไหมคะ นี่ลงท้ายด้วยศูนย์เหมือนกันเลยอ่าฉะนั้นใช้อะไรคะ การตัดศูนย์ออกเลยหรือใช้สิบหารนั่นเองนะคะ ก็จะได้เศษสี่ส่วนสามนั่นเองค่ะ ได้เศษสี่ส่วนสามแล้วตอบได้เลยไหม ยังไม่ได้เพราะเป็นเศษเกินอยู่ ฉะนั้นทำให้เป็นจำนวนคละค่ะ ได้เป็นหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามนักเรียนยังจำได้ไหมคะ การเปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละ อันนี้เป็นความรู้เดิมนะคะ ที่เราจะต้องทำได้แล้วนะ อ่า ฉะนั้นคำตอบสุดท้ายนะคะแปดเศษแปดส่วนสิบห้าคูณเศษห้าส่วนสองจะได้เท่ากับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามนั่นเองค่ะ อ่า ง่ายไหมคะ อ่า เรามาดูตัวอย่างต่อไปค่ะ คราวนี้ครูจะให้นักเรียนดูวิธีคิดนะคะ เมื่อนักเรียนทำคล่องแล้วเนี่ย เราสามารถใช้วิธีการตัดทอนเข้ามาช่วยได้ด้วย อ่า ดูข้อนี้นะคะ เศษแปดส่วนสิบห้าคูณเศษห้าส่วนสองนี่แหละค่ะ เหมือนเดิม วิธีที่หนึ่งก็คือเราใช้วิธีการก็คือเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเหมือนเมื่อกี้ใช่ไหมคะ แล้วได้เป็น เศษสี่สิบส่วนสามสิบ จากนั้นตัดทอนด้วยสิบถูกไหมคะ ได้เป็นเศษสี่ส่วนสามและตอบมาเป็นหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามนั่นเอง คราวนี้จริงๆแล้วเราสามารถตัดทอนได้ตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยค่ะ อ่า ดูวิธีที่สองนะ เมื่อเราเอามาเขียนวางเป็นเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนแล้วนะคะ ให้เราสังเกตแบบนี้ค่ะว่าระหว่างตัวเศษกับตัวส่วนเนี่ยค่ะ มีตัวไหนที่สามารถตัดกันได้บ้าง อ่า จะอยู่คนละฝั่งกันก็ได้นะคะ แต่ต้องเป็นระหว่างตัวเศษกับตัวส่วนเท่านั้น ในนี้อย่างเช่นนะคะ นักเรียนสังเกตสีชมพูนะ อ่า ที่ตัดอยู่นะคะ สีชมพูนะแปดกับสองเห็นไหมคะแปดกับสองเนี่ย มี สี่ที่มีสองที่สามารถหารเขาได้ลงตัวถูกไหมคะ ฉะนั้นเราสามารถตัดแปดกับสองเนี่ยได้โดยใช้สูตรคูณแม่สองอ่าสองคูณหนึ่งได้สองเห็นไหมคะ ตัดเหลือหนึ่ง สองคูณสี่ได้แปดตัดเหลือสี่เห็นไหมคะตัดตั้งแต่ตรงนี้เลย ต่อไปค่ะห้ากับสิบห้าค่ะอ่าใช้แม่ใช้ จำนวนใดตัดได้คะ ห้านั่นเองถูกไหมคะอ่าห้า ห้าคูณอะไรได้ห้าก็ห้าหนึ่งอ่าตัดห้าออกเขียนหนึ่งห้าคูณอะไรได้สิบห้าก็ห้าสามตัดสิบห้าออกเป็นสามฉะนั้นนักเรียนดูสิ่งที่เหลืออยู่ค่ะเหลือสี่คูณหนึ่งเห็นไหมคะเหลือสามคูณหนึ่ง สี่คูณหนึ่งได้สี่ สามคูณหนึ่งได้สามได้คำตอบเศษสี่ส่วนสามและทำให้เป็นจำนวนคละก็คือหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามเห็นไหมคะ นี่ก็คืออีกวิธีหนึ่งนะคะอ่าเพราะฉะนั้น การคูณเศษส่วนกับเศษส่วนค่ะ หลักการก็คือเรา ทำยังไงคะเอาตัวเศษคูณกับตัวเศษเอาตัวส่วนคูณกับตัวส่วนนะคะ และเรายังสามารถทำยังไงคะดูสังเกตนะคะว่ามีจำนวนใดที่สามารถตัดทอนกันได้บ้างสามารถทำได้ก่อนเลยนะคะนักเรียนจะเลือกวิธีไหนก็ได้นะคะตามความถนัด แต่อย่างไรก็ตามนะคะเมื่อเราได้คำตอบมาแล้วเราต้องเช็คก่อนว่าคำตอบของเราเป็นเศษส่วนอย่างง่ายหรือยังนั่นก็คือดูว่าเขาเป็นเศษส่วนอย่างต่ำไหม เป็นหรือว่ายังเป็นเศษเกินอยู่นะคะก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละถูกไหมคะอ่าฉะนั้น นี่ก็คือขั้นตอนนะคะทั้งหมดของการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนอ่า อ่าทวนกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนทำได้โดยนำตัวเศษคูณกับตัวเศษตัวส่วนคูณกับตัวส่วนก่อนตอบก็ต้องเช็คให้ดีก่อนว่า เศษส่วนสุดท้ายของเราเป็นเศษส่วนอย่างง่ายหรือยังนะคะอ่าอย่าลืมนะคะเช็คดีๆนะนักเรียนจะเห็นได้ว่าการคูณเนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะนักเรียนของครูเก่งอยู่แล้วสามารถทำได้แน่นอนและรวดเร็วด้วยนะคะอ่า งานวันนี้นะคะครูมอบหมายให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก ค่ะมีสองหน้านะคะหน้า ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก นักเรียนจะได้ฝึกการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนนะคะอ่านี่ครูยกตัวอย่างให้สองข้อนะคะข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองนะคะเศษสองส่วนเจ็ดคูณเศษสามส่วนห้าก็เอาอะไรคะตัวเศษคูณตัวเศษตัวส่วนคูณตัวส่วนได้เลยอ่า ข้อสองเศษสามส่วนสิบคูณเศษสามส่วนสิบ ก็เอาตัวเศษคูณตัวเศษตัวส่วนคูณตัวส่วนได้เลยอย่าลืมเช็คด้วยนะคะว่าคำตอบสุดท้ายของเราเนี่ยเป็นเศษส่วนอย่างง่ายหรือยังเช็คดีๆนะคะก่อนตอบทุกครั้งนะคะ เหมือนเดิมนะคะเมื่อนักเรียนทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้นักเรียนถ่ายรูปนะคะแล้วก็ส่งงานมายังไลน์ส่วนตัวของครูทรายนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ